เอาแค่ครึ่งลูกพอนะ เอาละเห็นไหม เราก็ได้คนละ8ลูกครึ่งใส่ตะกร้าเลยเอาไปใส่เข่งเลย เห็นไหมคะ แบ่งเท่ากันละ2ตอน ลูกหนึ่งเหมือนนักเรียนกินแตงโม
เสร็จพลังรถบัญชี
แตงโมลูกหนึ่ง เวลาคุณแม่ซื้อแตงโมทั้งลูกมา ใช่ไหมคะ คุณแม่แตงโมมาทั้งลูกเลยเพื่อกินให้หมดคุณแม่ก็ต้องผ่าครึ่งมาก่อนใช่ไหมคะ
โอ้
ที่มันเป็นเสี้ยวอย่างนี้ใช่ไหมคะลูก
ย มานี่เลย จากมือกู
นี่แหละ ก็แบ่งครึ่งออกมา ตอนนี้เราก็แบ่งครึ่งมาแล้ว คุณครูก็แบ่งมา8ลูกครึ่ง8ลูกครึ่งใส่ตะกร้าเอาไว้ กินอันที่เป็นครึ่งก่อนเดี๋ยวมันจะเน่า8ลูกเก็บก่อนเคาะดูก่อนให้มันเคาะดังต๊อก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 มันสุกหรือยังแล้วก็ค่อยกิน วันนี้มีทุเรียนมาทานที่บ้านเด็กๆอยากทานทุเรียนหรือเปล่า
ยา
ไหนใครชอบทานทุเรียนยกมือขึ้น
Newton ยกมือดิ
ใครชอบทานทุเรียนยกมือขึ้น
ไม่ได้กินทุเรียนเลยนะ
โอ้โห
พ่อกินปะ
มีคน Newton ไม่ชอบทานทุเรียนเหรอ
เอ้า
ใครชอบทานทุเรียนยกมือขึ้นเลย
ครูอังรู้ได้ไง
ครูอังรู้ได้ไงวัน Newton ไม่ชอบทุเรียน Newton เป็นทุเรียนค่ะ
นะคะเอาละค่ะทานทุเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวครูอังแบ่งให้
ได้ชอบ
Newton กินทุเรียน Newton อ้วกเลยเหรอ
มีคนไม่ทาน มีคนไม่ทานด้วยโอ
ได้ช้อบ
นะคะเอาละค่ะเพราะฉะนั้น คุณครูอัง จะเล่าให้ฟัง เมื่อกี้เราแบ่งทุเรียนกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ คุณครูอังไปตลาด เหมือนกันอีกแล้วไปเจอเลขนี้ค่ะ เลขอะไร อ้าวลืมเปิดให้ดูเนาะ เลขนี้เลขอะไรคะ
ท่านหันไปดูดิ
รู้จักไหมคะ
หก หก
หกค่ะ
หกครับ
เลขอะไรเอ่ย
ถูกต้อง
หกครับ
ใครรู้จักบ้าง
หกอะไร
หกครับ
เอ่ย
หกไทยแล้วหกอาราบิก
ดีๆ6ไทยใช่เลยค่ะ
อือฮึ
อันนี้คือ6ไทย ถ้าอย่างนี้เขาเรียก6อะไรคะ อันนี้เรียก6อาราบิก เลข6ของตะขอใช่ไหมคะอันนี้เลข6ไทย
บนโต๊ะบนโต๊ะเหล็กอ่ะ
ไม่
6ไทยเลขนี้ค่ะเลขที่มากกว่า6ไทยคือเลขอะไรคะ ช่วยตอบหน่อยสิคะ เลขอะไรที่มากกว่า6ไทยคะเบนซ์ เลขอะไรมากกว่า6ไทยคะ Newton
ใช่ครูถามแล้ว
Newton คุณครูถามแล้ว
อันเลขไหนมากกว่า6ไทยคะ
ได้ไหมคะ
มีเพื่อนตอบว่า7
อ่
7
7อะไรอีก
า
8ครับ
8 8อะไรอีก
9ครับ
8อะไรอีกคะ
9ครับ
9 9อะไรอีกคะ
10ครับ
10ใช่ไหมคะเลขที่ไปข้างหน้าเราเรียกว่าเลขที่มากกว่าใช่ไม่ใช่ แล้วเลขที่น้อยกว่าเลข6ล่ะคะถอยหลังไปสิคะ ถอยหลังไปสิคะ
ดูอย่าไปสนใจอย่างอื่น
เลขอะไรบ้างคะที่น้อยกว่าเลข6 5มีเพื่อนตอบมาแล้ว5มีอะไรอีกคะ5แล้ว
6
4 3 2 1 0ใช่ไหมคะ นั่นคือเลขที่มากและเลขที่น้อย ถ้าถอยหลังไปเป็นเลขที่น้อย เอาละค่ะ เรามานับเลขถอยหลังกันนะคะ คุณครูอังมีเลข10